มาเบิงมาเบิงจ้ามื้อนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นไม้มงคลแม่กำนันเป็นดอก บานแล้วบานแล้วคุณน่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะมาเบิงเลยค่ะมื้อนี้แม่กำนันดีใจหลายหลายไม้ไม้มงคลเป็นดอกกันยังวะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ อันนี้คือต้นอ่าเดหลีเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้นเดหลี แต่ว่าผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นนางกวักเนาะค่ะ นางกวักอีกชนิดหนึ่งกวักนางฟ้า อ่า อันนี้เนาะ เบิ่งดอกเขาตัวล่ะ นี่ เห็นบ่ ดอกเขามีลักษณะคือจังนางกวักนี่เห็นบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยเอิ้นนางกวักเนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่งามบ่งามบ่ ดีใจเนาะค่ะมื้อนี้อ่าต้นไม้ออกดอกค่ะ อ่าในความเชื่อของคนโบราณที่ อ่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกต่อๆกันมาก็คือ ถ้าต้นไม้มงคลเฮาออกดอก ก็ เป็นเรื่องที่โชคดี เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะแม่กำนันก็ ย่าพ่อแม่เฮาปู่ย่าตายายเฮาก็เคยบอกแม่กำนันว่าจั่งซั้นก็เลยสิบอกต่อๆกันไป ถึงลูกถึงหลาน ถึงคนที่อ่ายัง บ่ทันได้รู้เนาะค่ะบางคนก็อาจสิบ่ทันได้รู้ลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่คนใหม่ๆเพิ่นก็อาจสิยังบ่ทันได้รู้ก็สิว่าอะต้นไม้ออกดอกก็คือตามธรรมชาติของต้นไม้ต้นไม้มงคลอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ อ่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือเพิ่นบอกมาก็คือถ้าต้นไม้มงคลเฮาออกดอกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเฮาก็สิมีโชคมีลาภมี อ่าความดีมีพลังงานด้านบวกดีๆหลายๆอย่างเสริมขึ้นไปยิ่งๆขึ้นไปเนาะ อันนั้นก็คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเรื่องต้นไม้มงคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนะอันนี้คือต้นเดลีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่ง อ่า ต้นก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้เบิ่งดอกหลายๆ <laughs> กำลังออกดอกมาหลายๆเนาะค่ะเนาะนี่ แน่นเลยก็สิเป็นอัน อาจสิเป็นน้ำอ่าดินก็ได้เนาะดินปลูกก็ได้ นี่นะคะ เดลีเป็นไม้สีเขียวเนาะค่ะเนาะนี่ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะหน้าใบหลังใบเป็นแบบนี้ลำต้นสีเขียวทุกอย่างสีเขียวเนาะยกเว้นดอกเนาะค่ะดอกสีขาวแต่ว่าดอกนี้ก็ออกมาเขียวจักหน่อย <laughs> เห็นบ่บ่คือกันเด้มีเสน่ห์ไปอีกอย่างเนาะค่ะมีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งสำหรับอ่าต้นเดหลีหรือว่าต้นนางกวักเนาะ นางกวักอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับ อ่า นอกจาก อันเดหลีนอกจากสิเป็นไม้มงคลแล้วเด้อ ยังเป็นไม้ฟอกอากาศนำเด้เนี่ย ไม้ฟอกอากาศที่สามารถที่จะปลูกในห้องนอนได้ เนาะค่ะ มีมีบ่หลายมีบ่หลายประเภทมีบ่หลายอย่างดอก อ่าไม้ฟอกอากาศที่ที่สิปลูกในห้องนอนได้นะหนึ่งในนั้นก็คือต้นเดหลีอยู่ในอันดับต้นๆเนาะค่ะ อยู่ในอันดับต้นๆที่เราสามารถที่สิไปปลูกในห้องนอน เพื่อช่วยปรับอากาศเรายามเรานอนหลับให้เรานอนหลับสบายเนาะค่ะเนาะ อ่าช่วยฟอกอากาศช่วยฟอกอากาศเวลานอนนะคะ นี่คือต้นเดหลีค่ะเนี่ย ต้นเดหลี การขยายพันธุ์เขาก็คือ ปลูกง่ายเนาะค่ะเนาะเบิ่งเขาแตกหนอดูนี่ การขยายพันธุ์โดยการแยกหนอ อันนี้เนาะค่ะ แต่ก็มันก็แยกหนอมาเพราะท่านได้โดนเขาก็เต็มอีกแล้ว ก็สิได้ ขยายอีกแล้ว อ่านี่ก็คือความเป็น ไม้มงคล ความที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ปลูกไม้ปลูกแล้วรวย ไม้มงคลปลูกแล้วรวยปลูกแล้วเงินทองไหลมาเทมา อันนี้ก็แม่นเด้ค่ะ คิดเบิ่งดีๆ เป็นรูปมาทำเลยเด้ เห็นบ่ <laughs> เนี่ยถ้าเฮา ถ้าเฮาอ่าขยายอืมถ้าเฮาขยายออกไป อ่าขยายออกไปหลายๆได้จำนวนหลายๆ ที่นี่เฮาก็เอาไป แบ่งปัน แบ่งปันเฮาเอาไปขายเฮาเอาไปจำหน่าย เงินทองก็ได้ หลั่งมาเทมาแม่นบ่ปลูกแล้วรวยเนี่ยขยายพันธุ์ได้ ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ มันก็แม่นความเพิ่นเนาะเออเป็นกุศโลบายของเพิ่นเนาะมันก็แม่นความเพิ่นเด้ นี่คือความเป็นมงคลเนาะ <laughs> ความเป็นมงคล อัน เรื่องอันนี้คือเรื่อง มองด้วยตาเปล่าสัมผัสข้างนอกเขาเห็นไปเลยเนี่ยคือความเป็นมงคลทุกอย่างทุกไม้มงคลเป็นจังซี่เนาะค่ะแต่ว่าเรื่องที่เฮามองบ่เห็น อืม บัดนี้เรื่องเฮามองบ่เห็น มันก็ก็สิเป็นพลังงานด้านบวก เป็นพลังงานความดีเป็นพลังงานแห่งสิริมงคลอีกอย่างหนึ่ง ที่ซอยเสริมให้บ้านเรือนของเฮา ให้ทุกคนในครัวเรือนอยู่ดีมีแรงอยู่ดีเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขเนาะให้มีตั้งแต่อ่า ความสุขความเจริญอ่านั่นล่ะ อ่าถ้า ต้นนางกวักเนาะถ้าอัน เพิ่นเป็นร้านค้าขายหรือว่าเฮ็ดกิจการอิหยังเพิ่นก็จะไปตั้งไว้หน้าร้าน เนาะไปตั้งไว้หน้าร้านก็คือจั่งอ่า นางกวักนั่นแหละเพิ่นก็เอา กวักเงินกวักทองเข้าบ้านกวักลูกค้ากวักต่างๆกวักสิ่งที่ดีเข้ามา นั่นน่ะ เนาะนี่คือความเชื่อเนาะค่ะ เนี่ย เห็นบ่ได้ๆแล้วก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ สำหรับเรื่องของต้นไม้มงคลแต่ว่า ความเป็นมงคลนั่นกะ คือความเฮาเหลียวเบิ่งแล้วก็งามเนี่ยสะอื้นสะออนเห็นบ่เนี่ยแม่กำนันมาเห็นตื่นเต้น งามนะเห็นเห็นเขาเป็นดอกเนาะ เห็นเขาเป็นดอกเฮาได้ชื่นชมเฮาก็มีความสุขเฮาก็มีความสุขอันนี้ก็คือความเป็นมงคลแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าอันนี้คือความเป็นมงคลแล้วคือพลังงานด้านดีๆด้านบวกๆให้เฮาได้สัมผัสแล้วเนี่ย เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็มีความสุขแบบ อ่าในหัวใจนะแหม <laughs> โอ้ยบอกบ่ถูกอันนี้คือสัมผัสด้วยตัวของเนาะ อ่าเทิงเทิงเทิงเว้าไปเทิงถ่ายไปเทิงเห็นไปกะเทิงมีความชื่นชมยินดีกะเทิงมีความดีใจตื่นเต้นไปนำมีพลังงาน ด้านบวกมีอ่า เขาเอิ้นว่าอันสารแห่งความสุขหลั่งมาเข้าไปทางในแม่กำนันแม่กำนันก็มีความสุขอันนี้คือความเป็นมงคลของต้นไม้มงคลต่างๆเนาะ คือสิบ่ คือสิบ่ต่างกันปานใดต้นไม้มงคลทุกชนิดเป็นแบบนี้เนาะถ้ามีความสวยความงามและถ้าบัดนี้ ตรงกันข้ามถ้าเฮาเห็น อ่า แม่กำนันสิบอกวิธี สิบอกวิธีอ่า รักษาเนาะ รักษาต้นไม้มงคลดูแลรักษาต้นไม้มงคลเฮ็ดจั่งใดให้เขามีความเป็นมงคลอยู่ตลอดเวลาคือนี่ ถ้าเขามีความงามเห็นบ่ อ่าสมมุติว่าต้นนางกวักหรือต้นเดหลีเฮานี่ มีมีดอกดอกกะ งามๆต้นกะงามๆจั่งซี้ เฮาเหลียวเบิ่งแล้วมันก็งามเฮาเหลียวเบิ่งชื่นใจ เฮากะ อันนี้คือความเป็นมงคลแต่ อ่าถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ดูแลเด้บัดนี้ เฮาบ่ดูแลมีใบแห้งใบเหี่ยว ดอกก็เหี่ยว อ่าใบก็เหี่ยวแห้ง โดยที่เฮาก็บ่ตัดออกโดยที่เฮาบ่ อ่าปล่อยให้เขาเหี่ยวแห้งจั่งซั้นเฮามาเหลียวเบิ่งแล้ว อันนั้นคือ บ่งามตาแม่นบ่ใจเฮาก็ว้าคือบ่งามแท้นั่น อันนั้นคือ เฮาก็ต้องฟ้าวตัดออกเด้อ ถ้าอยากให้ต้นไม้มงคลเฮามีความเป็นสิริมงคล อยู่ตลอดเวลาก็ต้อง คอยตัด คอยแต่งคอยดูแลรักษาให้เขาสวยให้เขางามตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่กำนันกะพาทุกคนมาเบิ่งดอกดอกเดหลี <laughs> กะอาจสิหาเบิ่งได้บ่ยากดอกอาจสิหลาย ทุกคนก็อาจสิต้องมีแต่แม่กำนันก็ตื่นเต้นเนาะอันนี้เป็นดอกแรกของของ ของบ้านนี้เนาะ <laughs> แต่ถ้าอยู่อีกบ้านหนึ่งก็มีแต่บ้านนี้เป็นดอกแรกก็เลยตื่นเต้นก็เลยอยากให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ